สวัสดีค่ะหมอเจมส์คลอง6ดูไปด่าไปจ้ะ
อยากให้เริ่มหน่อยปีนี้ราศีไหนปังราศีไหนเป็นยังไงบ้างราศีไหนต้องระวังอะไรบ้าง
ในช่วงราศีนะคะแนะนำอย่างแรกเลยราศีเมษนะคะในช่วงปีนี้เขาเรียกว่าราศีเมษเนี่ยในช่วงปีนี้เขาบอกจะมีเขาเรียกว่าปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเชิงธุรกิจเข้ามา
อืม
ต้องระวังนิดนึงในเชิงธุรกิจเนี่ย จะมีผลที่ไม่ดีนะ
อืมอืม
ในช่วงแรกในการติดต่อ
อืม
แต่พอสำเร็จปุ๊บมันจะเฮงจะปังไปเลย
โอ
คือ้ต้องอดทนราศีเมษเนี่ยใช่ความอดทนแต่คนราศีเมษจะเป็นคนอารมณ์ร้อน
ใช้ความอดทน
เลยแนะนำให้อดทนนิดนึง นะคะว่าปีนี้จะปังแต่ว่าติดต่อเนี่ยอาจจะใช้เวลายืดเยื้อนิดนึง
อืมยืดเยื้อแต่สำเร็จ
ในการธุรกิจ ใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ราศีเมษการเสริมดวงเนี่ยต้องมีต้นไม้
อ๋อ
ใช่เหมือนแบบต้นไม้
ต้นเล็กๆได้ไหมคะ
ต้นเล็กๆได้แต่ว่าต้องให้มีชีวิตชีวานะในช่วงปีนี้แบบว่า
หมายถึงต้องต้นจริง
ต้นจริงปลูกสักหนึ่งแบบไม้ไผ่ก็ได้จะมาจุ่มอยู่ในน้ำจบแค่นั้นลูก
อืม อืม
รับรองดวงจะค่อยๆดีขึ้นและปรับดีขึ้นนะคะ
อืม
ราศีเมษเนาะ
จ้ะแล้วราศีต่อไป
ส่วนราศีพฤษภนะคะ
ค่ะ
อย่างที่บอกว่าตามอันดับคนดวงดี
ค่ะ
ราศีพฤษภนี่เป็นราศีที่ 2นะคะ
อื ม
ที่ในช่วงนี้คือ เขาเรียกว่า ดาวอ่ะมันโคจรจะให้พุ่งขึ้นไปแต่มันอยู่ที่ปาก
อืม อืม
พูดดีก็ได้พูดไม่ดีก็คือจบนะลูกเพราะฉะนั้นราศีพฤษภเนี่ยปีนี้คือชีวิตจะดีขึ้นมากเลย
อื ม แต่ก็อยู่ที่ปาก
อยู่ที่ปาก คือเหมือนแทบจะก้าวกระโดด
อืม
เหมือนราศีเมษที่ว่าทุกอย่างต้องใช้ความอดทนแต่ราศีพฤษภเนี่ยอยู่ที่ปาก
อืม กระโดดเลย
พูดปุ๊บก็คือได้เลยแต่ว่าต้องระวังด้วยในคำพูดเขาเรียกว่าเหมือนราศีพฤษภเนี่ยตอนนี้เป็นเหมือนดวงประจำเมือง
อืม อืม อืม
เหมือนดวงในช่วงปีนี้เขาจะโคจรได้ดีขึ้น
อืม
นะคะ ความรักด้วยก็จะดีขึ้นนะคะราศีพฤษภ
อ๋อ
เพราะนั้นใครเกิดราศีพฤษภบอกเลยว่ารักที่กำลังคลุมเครืออยู่อาจจะแบบ
เออชัดเจนขึ้นอ่ะ
นะ ชัดเจนขึ้นราศีเมถุนค่ะนะคะวันนี้12ราศีไปเลยราศีเมถุนเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องเขาเรียกว่าในช่วงนี้
เมถุน
จะได้ปลดภาระหนี้สิน
อ
ในปีนี้จะมีโอกาสได้ปลดภาระหนี้สิน
ื ม ปลดหนี้ปลดสินกันเลย่
ใช หนึ่งอาจจะได้โชคลาภสองหรือว่าหนี้สินที่มันยังคลุมเครืออยู่อาจจะได้ปลดเร็วขึ้นหรือใครที่เอาเงินเราไปแล้ว
อ่า อาจจะคืน
อาจจะคืนกลับมาให้เราแบบหมุนเวียนการเงินได้ดีขึ้นนะคะ
อืมราศีนี้ดีการเงินดี
ใช่หรืออาจจะถูกลอตเตอรี่
อ่า
อ่ะปลดหนี้ปลดสินไง
อ๋อได้ปลดหนี้ปลดสินการเงินดี
เขาเรียกว่า ดวงดีอันดับที่3 ราศีนี้
อื มอ่าราศีต่อไป
ราศีกรกฎค่ะสำหรับราศีกรกฎนะคะเขาบอกว่าแม้แต่จะเหนื่อยนิดนึงหรือเหนื่อยมากๆเนี่ยบอกเลยว่าทุกอย่างมันจะข้ามผ่านไปได้ดี
อ๋อเหนื่อยถึงจะเหนื่อยแต่ว่าก็ผ่านพ้น
ใช่แต่ว่า ต้องวางแผนดีๆนะปีนี้เพราะ1
อืม
2 3 3 4 เดือนแรกเนี่ยอาจจะงงงวยนิดนึงในเรื่องการวางแผนเงินงานอะไรนี้แต่มันจะดีขึ้นค่ะดีขึ้นไม่ดีขึ้นมันอยู่ที่อะไรรู้ไหมอยู่ที่เรา
อืม อืม
มันจะมีเรื่องให้เราเสียใจ
อืม
แสดงว่าคนราศีกรกฎเนี่ยต้องระวังเรื่องหนึ่งเลย การกระทบกระทั่งจิตใจของเรา
อื
ถ้ากระทบปุ๊บ
ม
ยากแล้ว
อืม
ไปไม่ถูก
อืม
ไปไม่ได้ไปไม่เป็นอันนี้ต้องระวังเพราะฉะนั้นจิตใจต้องเข้มแข็งนะคะคนกรกฎจ๋าในช่วงปีนี้ต่อไปคือราศีสิงห์
อืม อืม ค่ะ
ชาวราศีสิงห์เนี่ยบอกเลยว่าเริ่มต้นปีนี่คือมีชีวิตชีวาเลย
อืม
งานออกงานบ่อย
อืม
อย่างนี้ไปงานบ่อยอย่างนี้นะคะราศีสิงห์แล้วก็ สุขภาพ
สายสังคมเนาะราศีสิงห์
สายสังคมเนี่ยมันมีเรื่องสุขภาพเข้ามาแต่เป็นคนที่แข็งอยู่เหมือนกัน
อืม อืม
ดื้อ
อ๋อเออดื้อ
กูยังไหวอะไรเงี้ยผลสุดท้ายนะคะบอกเลยว่าต้องระวังเรื่องสุขภาพ
สุดอืม
และอีกอย่างหนึ่งคือมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์
อืมดี
ปีนี้ คือหยิบยืมทุกอย่างให้หมดนะคะบอกเลยว่าการเริ่มต้นปีเนี่ยจะได้เจออะไรใหม่ๆผู้ใหญ่จะแนะนำอะไรใหม่ๆให้กับเราแต่พอแนะนำแล้วเราต้องอดทนในสิ่งที่เราจะต้องทำที่เขายื่นให้
อืม
อ่ะยูเอางานนี้ไปทำนะ
อืม
ประมาณนี้ก็ต้องอดทนนิดนึงพอทนแล้วรู้สึกว่ามันจะสบายขึ้นแต่อย่าลืมเรื่องสุขภาพนะเพราะเตือนแต่ต้นแล้ว
อืม อืม
ราศีต่อไปนะครับเป็นราศีกัน
อ่า
คนที่เกิดราศีกันนะคะแนะนำอย่างแรกเลยเป็นคนฉลาดเกมโกงจ้า
มีที่
<laughs> ฉลาดเกมโกงนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกเลยว่าปีนี้มีโอกาสได้เดินทางไกลนะ
อืม
ไปแบบหลายๆที่ไปหลายๆแบบที่ที่อยากจะไปก็ได้ไปอะไรเงี้ยแต่ต้องระวังนิดนึงว่า ทุกวันที่ผ่านมาเนี่ยเราอะใช้ชีวิตเกินเบอร์มาก
อืม
เข้าใจไหมคะเพราะฉะนั้นอย่างแรกเลย
อืม
อันไหนทันก็ทันอันไหนไม่ทันก็ต้องปล่อยออกไป
ปล่อยไป
นะคะแต่ว่าเป็นคนที่ไม่ได้จะต้องความสำเร็จจะต้องเกิดจากกู
อืม
เนี่ยต้องระวังนิดนึงนะคะชาวราศีกันนะคะ
อืม
แต่ว่าชาวราศีกันเนี่ยปีนี้ จะได้แบบเขาเรียกว่าอะไรนะ มิตรภาพที่ดีมิตรใหม่ๆเกิดขึ้นแต่ต้องอดทนอย่างแรกเลย
อืม ต้องอดทนนะคะ
อดทนอันไหนไม่ไหวก็ต้องปล่อยนะคะ
ปล่อย
แต่ว่าเป็นคนที่ไม่ยอมปล่อยไง <laughs> นะคะแต่เรื่องบอกได้เลยว่าในชาวราศีกันเนี่ยมันจะมีดวงดีอยู่2อย่าง
อ่า ค่ะ
ไม่อะไรนะ ไม่ได้อะไรสักชิ้นก็จะได้เงินสักก้อนแค่นั้น
อืม
ต่อไปราศีตุล
จ้ะ
คนที่เกิดราศีตุลนะคะฟังทางนี้นะคะบอกเลยว่า ราศีตุลเนี่ยเป็นติด1ใน3นะคะ
อืม
ติด1ใน3 ที่
สาม ดวงดีอ่า
ดวงดี สมมุติวันนี้คุณจะจับทำธุรกิจอะไรสมมุติคู่ค้าของคุณอาจจะไม่ work เท่าไหร่
อืม
แต่คุณทำแล้วคุณ work เลยนะ
อืม
อย่างเช่นแบบ เราสองคนทำธุรกิจร่วมกัน you ไม่ work ฉัน work อย่างนี้
อืมเสริมกัน
ต้องอดทนทำไปใช่ค่ะบอกเลยว่า มันจะมีทุกข์ในช่วงแรก
อืม
ทุกข์ในช่วงแรกคืออะไรเขาเรียกว่าเรื่องเงิน สภาวะการเงินจะไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่
อืม
แต่พอทำไปแล้วมันจะคล่องแล้วมันจะดีขึ้น
อืม
นะคะบอกเลยว่าปีนี้จะมีสปอตไลท์ส่อง
อืมมีแสง
มีแสงส่องให้กับคุณ
อืม
พอมีแสง
แต่เต็มหน่อยฮะ
พอแสงส่องปุ๊บแล้วทุกอย่างอุ้ยขนลุกเลยอะ
อืม
มันจะเกิดขึ้นแบบ1 2 3โดยที่คุณไม่ได้ตั้งใจแต่อาจจะดังในส่วนของคุณ
อืมอืม
แต่คนอื่นอาจจะไม่
อื
เท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะคะประกอบหลายๆอย่างเนี่ย
ม เนาะองค์ประกอบหลายๆอย่าง
ใช่แนะนำว่าให้สวดมนต์นั่งสมาธิค่ะจิตใจจะได้สงบขึ้น
อืม
และจะได้เห็นทางแบบเขาเรียกว่าอะไรนะเห็นทางที่มันแบบบินขึ้นชัดเจนมากขึ้นนะคะ
อืมอ่า
มา ราศีพฤศจิก ราศีนี้ก็สุดเหมือนกันนะคะในปีนี้ชาวราศีพฤศจิกนะคะบอกเลยว่าต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องอารมณ์แปรปรวน ระวังนะคะเกี่ยวกับเรื่องอารมณ์แปรปรวนแล้วก็ เป็นคนที่ บางครั้งมีชีวิตโลกส่วนตัวสูง
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นผลกระทบมันมีอยู่แล้วช่วงนี้ดาวอังคารจะเข้าราศีพฤศ
อืม
อะไรนะราศีพฤศจิก ดาวอังคารเข้าเสร็จปุ๊บทำให้อารมณ์ร้อนในบางครั้ง
อืม
เพราะฉะนั้นต้องเย็นนิดนึงพออารมณ์เย็นเสร็จปุ๊บแล้วเราจะเห็นอะไรง่ายขึ้น
อืม
อย่าไปคิดอะไรเยอะค่ะทำตัวสบายๆนะคะ อ๋อราศีพฤศจิกต้องระวังอีกเรื่องหนึ่งนะคะ
ค่ะเรื่องอะไร
เรื่องเดียวเลยเรื่องสุขภาพ
อืม
ราศีพฤศจิกเนี่ยจะเป็นราศีที่ ถ้าจัดอันดับใน12นี่คือจะอยู่ท้ายละ
อืมอืมอืมในของปีนี้นะ
อยู่ในลำดับที่ 10อย่างเงี้ยไม่10ก็ 11 12 อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าจะเป็นราศีที่เหนื่อยหน่อยแต่คุ้มค่า
ใช่ไหมในของปีนี้อืม อืมรางวัลของการรอ
ใช่ค่ะราศีน่าจะสุดท้ายแล้วราศีธนู
อืมเป็นไงบ้างคะ
สุดท้ายไหมไม่สุดท้ายนะราศีธนู
ราศีสิอย่าลืมราศีมีน
<laughs> อย่าลืมราศีธนูนะคะบอกเลยว่าช่วงนี้นะคะแบบมีการเปลี่ยนแปลงกับในชีวิตเกิดขึ้นเยอะราศีธนู
อื ม
นะคะจะเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดี
อืมโอเค
ดีขึ้น
ทางที่ดี
แต่ดีขึ้นของทุกคนไม่เหมือนกันต้องบอกแบบนี้ก่อนไม่ใช่แบบ เอาไหนบอกว่าจะดีมันจะดีทีละนิดทีละนิดค่ะ1คือเรื่องเงินก่อนจะเริ่มดีขึ้น
อืม
2คือเรื่องการกินอยู่จะเริ่มสบายขึ้น
อืม
นะคะแต่ในช่วงนี้การกินอยู่หรืออะไรก็ตามมันจะมีการคัดค้านเกี่ยวกับเรื่องชีวิตของเรา
อืม
เรื่องความรักค่ะ
อืม
ราศีธนูต้องระวังเรื่องความรัก
มีได้มีเสียอืม
ใช่เงินดีชีวิตความเป็นอยู่ดีแต่ความรักต้องระวัง
อืม
ไม่ใช่แบบอุ๊ยไปหลงเขา
อืม
เอาไปเลยลูกอย่างเงี้ย <laughs> อันตรายเรื่องนี้อันตรายนะคะ อ่ะ ราศีมังกร
อืม
ราศีมังกรนะคะในช่วงนี้นะคะบอกว่าเขาบอกว่าราศีมังกรเนี่ยมันจะมีความอารมณ์ร้อนนิดนึง
อืม
แต่ช่วงนี้พอเข้าปีนี้เข้ามาเสร็จปุ๊บความเคลื่อนย้ายของดวงดาวอะ จากร้อนเนี่ยจะเริ่มเฉย จะเริ่มเฉยจะเริ่มชินชา
อืม
กับในทุกๆเรื่องแต่อย่าลืมนะคะว่าในทุกๆเรื่องเนี่ยอย่าชินชาเด้อ
อืม
มันจะมีเกี่ยวกับเรื่อง ธุรกิจการงานที่ยื่นเข้ามาพอเราเริ่มชินชาปุ๊บเราจะเริ่มรู้สึกว่าช่างมันเถอะอะไรเงี้ย
อืม
แต่อยากให้ห่วงนิดนึงเพราะว่า งานเงินเนี่ยสำคัญ
อย่าชินชา
อย่าชินชาค่ะบอกเลยว่าโอกาสการเงินเนี่ยมันจะเข้ามา
<laughs> อืม
บอกเลยว่าคนที่เกิดราศีมังกรเนี่ยแนะนำว่าให้ทำงานร่วมกับคนวันเสาร์ได้
อืม
แต่ว่าถ้าวันอังคารก็จะร้อนนิดนึงแนะนำให้วันเสาร์
อืมจะเย็นจะคล่องตัว
จะคล่องตัวมากขึ้นจะเริ่มดีมากขึ้นนะคะ บอกว่าในปีนี้มันจะเริ่มแบบค่อยๆทะยานขึ้นไป
อืมอืม
ทะยานแบบเบานะไม่ได้ก้าวกระโดด
แต่ก็เรียกทะยานนะ
แต่ก็ทะยานอยู่นะแต่เป็นอย่างแรกคือราศีมังกรจะเป็นคนแข็ง
เออใช่ อื
ดวงแข็งทุกคือง่ายๆคือราศีมังกรจะเป็นคนที่ราศีที่ดวงที่แข็งที่สุด
ม อืม
นะคะใน12ราศีแต่ว่ามันก็มีตกบ้างแต่อาจตกไม่เยอะอะไรอย่างนี้นะคะ
อืม ก็ถือว่าแข็งอยู่
ใช่ค่ะถือว่าแข็งอยู่ปัญหาที่เข้ามาอาจจะแก้ไขได้ค่ะแต่ว่าอาจจะไม่สุดเท่าไหร่
อืม
นะคะอ่ะราศีกุม
อืม
นะคะราศีกุมนะคะเป็นราศีที่เหนื่อย
อืม
ช่วงนี้เหนื่อย
ไหน
เหนื่อยจริงๆ เหนื่อยลำบาก
ปีนี้ใช่ไหมคะ
ปีนี้ค่ะเหนื่อยลำบากนะคะบอกเลยว่าต้องระวังปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการเงินอันนี้ดูตามราศีนะอย่ามาด่าอาจารย์นะ
เออ
ทุกอันนี้นี่ดีมาถึงราศีกูทำไมไม่ค่อยดีมันจะเหนื่อยเรื่องการเงินนิดนึงค่ะ
เออมันจะตามตัว
บอกเลยว่าเรื่องการเงินเนี่ยมันจะมีปัญหาคอยตามแก้ที่หลังตลอดนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องระวังนิดนึง
อืม
เกี่ยวกับเรื่องการเงินส่วนที่จะดีก็คือเกี่ยวกับเรื่องความรัก
อื
เงินไม่ดีนะแต่ความรักดีแล้วก็จะมีเขาเรียกว่าความสำเร็จจะเกิดขึ้นโดยความรักหรือคนที่รักเนี่ยจะนำพาหรือว่าดึงสิ่งที่ดีกลับคืนมาให้นะคะราศีสุดท้ายราศีมีน
ม
คนที่เกิดราศีมีนนะคะบอกเลยว่าเรื่องการเงินการงานเนี่ยเป็นปีที่ เขาเรียกว่าโชว์เลยโชว์ศักยภาพ
อืม อืม
ถ้าปีนี้คุณโชว์ศักยภาพดีปุ๊บการเงินการงานจะพุ่งเลย
อืม
นะคะบอกเลยว่าความสำเร็จเกิดขึ้นแน่
อืม
ราศีมีนเนี่ยเป็นปีที่เดือนที่เขาเรียกว่าเดินพอ โคจรเข้าเขาเรียกว่าเดือนมีนาแล้ว
อืม
มีนาเมษาหลังมีนาเมษาเนี่ยทะยานขึ้นเลย นะคะชาวราศีมีน
อืม
บอกไว้สำเร็จนะการงานการเงินแต่ว่าความรักไม่ฟันธงเด้อแต่สุขภาพดีค่ะ
อ่า โดยรวมนี่คือโดยรวมของ
นะ โดยรวมของ 12 ราศีนะคะ
12 สีนะคะ